ด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ฤดูร้อนแกบอกร้อนร้อนประมาณหนึ่งร้อนมาก
ร้อนร้อนถึงร้อนมาก
ร้อนแบบร้อนมากๆแล้วก็ฤดูฝนด้วยครับผมซึ่งก็ ถามว่ายากไหม ก็มันก็ร้อนแหละนะครับพูดตรงๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำงานอย่างมีความสุขมันก็เลยร้อน
ๆแล้วตัวเราร้อนช้างล่ะเพราะช้างเหมือนกับเขาต้องเอาน้ำให้ช้างตลอดเวลา
ใช่เขาต้องลงไปอาบน้ำคือมีเวลาที่เขาต้องลงไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาให้อาหารกินแล้วก็เวลาพักเวลาเริ่มเหนื่อยก็ ให้เขากินบ้างเขาที่เขาชิลก่อนอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับนอกจากนั้นเขาก็ professional มาก
หวังว่าเด็กๆจะได้อะไรจากไม่ใช่เด็กทุกคน
ทุกคนเนาะ
ที่ได้ชมจะได้อะไรจากการเห็นช้างในละครเรื่องข้าบดินทร์แล้วเขาได้รู้เรา
ผมว่าจะได้เห็น ถึงชีวิตของคนที่ต้องอยู่กับช้างของช้างเองด้วยตั้งแต่ช้างตัวเล็กจนช้างที่ สุดท้ายวันหนึ่งต้องโตมารับใช้ชาติเช่นเดียวกับคนทุกคนเลยนะครับซึ่ง มันก็เป็นความเสียสละสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ช้างเองต้องมา เสียสละเพื่อชาติซึ่งเขาเองเขาก็รักชาติไม่แพ้คน
ร้อย